และมือนี้ก็เป็นวันเกิดอีกแล้วทุกคนและก็บ,บ่ต้องถามเด้อว,ว่ามันวันเกิดไผ่วันเกิดเกิดอยากมวนอยากซุ้มแซวฮนะนานักเลงตอนกระเลสถือโอกาสพาทุกคนมานั่งเล่นท่านี้อาหารแซบบรรยากาศดีดนตรีกระมวลมวลมวนสำเาียกระเบิกบบเอาสาวๆจจในโยกหัวใสทุกคนเอ้ยและเบงอาหารแม่แหนมส้มมูนะเป็นตาแซบเป็นตาแซบและอัวกบนีก็เป็นตาแซบโปแพ้กันพิพายเคยกินแน่มันจะเป็นกบที่งนาำใสมาแบบนี้กินเป็นกับเข้ากระแซบกินเป็นกับแก้มก็ได้เลือดเมื่อ คนพร้อมอาหารพร้อมเครื่องดื่มก็ต้องมีผ่าเอกของเฮเมืามานีก็ต้องย่งให้เดียร์ลาวกรีนเลยจ้าเห็นว่าช่วงนี้กำลังเป็นกระเซแอดกันเลย ได้ยินเพื่นบอกว่าเป็นเบียร์ที่เฮ็ดมาจากข่าเซบังไฟส์เป็นสายพันธุเข้าของลาวรสชาติเด่นเป็นเอกลกักษณ์แอดให้เบียร์มีรสชาตินุ่มวนวลและกลับ,บมีน้ำตาลในความรู้สึกพรีเมียมสุดๆมีไผ่เคยลองสิมแล้วคอมเมนต์บอกแอดแนวว่าเธอไกหรือบ่อส่วนไผที่กำลังหาห้านนางเชี่วเชร่ยามักระดีๆกินอาหารแซ่บแซฟ,ฟังดนตรีมันมวแอดก็ขอแนะนำใหม้มาห้างนี้เลยเดอ้อห้างอาหารไลท์เฮาห,าหา้านเพิ่นตั้งอยู่เขตบ้านวัดไตรไงเปิดถูกมือตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าสิบสองโมงกลางคืน ภาคเที่ยงในเบอ้งอีบอกเลยว่าโคตรเป็นตาแซ่บ